ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นมีการกวาดล้างบุหรี่ไฟฟ้า จับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายอุปกรณ์ผิดกฎหมายนะคะ โดยทางพันตำรวจโทสมเกียรติบัวนินค่ะรองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดเพื่อได้นำทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจับกุมผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมอุปกรณ์ผิดกฎหมายในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งที่ผ่านมาได้มีการจับกุมร้านค้าจำนวน3ร้านค้าและก็จับเพิ่มอีก1ร้านค้านะคะจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน1คนซึ่งได้รับการร้องเรียนจากผู้นำชุมชนว่ามีการลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าให้แก่เด็กและก็เยาวชนในพื้นที่เลยมีการทำการล่อซื้อซึ่งก็พบของกลางจำนวนมากบ่ว่าจะเป็นนะคะเครื่องบุหรี่ไฟฟ้าพอตน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าชนิดเติมบุหรี่เถื่อนและก็มีการตั้งร้านขายบุหรี่ไฟฟ้าพร้อมทั้งนำยาอย่างโจ่งแจ้งอยู่กลางเมืองโดยบ่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายที่สำคัญก็คือยังปล่อยให้เด็กและก็เยาวชนมั่วสุมซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองร้อยเอ็ดได้กวาดล้างและก็จับกุมบุหรี่ไฟฟ้าที่กระทำผิดตามพรบคุ้มครองผู้บริโภคและก็กฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้ารวมไปถึงการจำหน่ายสุราหรือว่าสินค้าที่ส่งผลต่อการมอมเมาเยาวชนอย่างเคร่งครัดพร้อมกับจัดชุดปฏิบัติการออกตรวจอย่างต่อเนื่องและก็ป้องกันปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายต่อไปนั่นเองนะคะ
เพิ่นก็จับไปแล้วนะฮะ
จากการร้องเรียนนะคะของชาวบ้านชุมชนในพื้นที่ก็นำมาสู่การจับกุมนั่นเองค่ะ